ขอบคุณจ้า มื้อนี้มาหาหมอพี่น้องอย่าปากแห้งมื้อนี้มาหาหมอ มาหาหมอฟันมื้อนี้พี่น้อง เว้นอาจสิบ่ได้แบบ ไอ้ถ่ายคลิปวิดีโอเฮ็ดกับข้าวอิหยังกินของแซ่บแซ่บให้พี่น้องเบิ่งจัก อั่น ห้าหกมื้อเด้อพี่น้อง เพราะว่ามาหาหมอแล้วมันสิปวดฟัน เว้าแรงก็บ่ได้ ย้านมันรบกวนเขาอะนะพี่น้อง อาจสิบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องกิน บ่ได้ บ่ได้กินให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จักห้ามื้อเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาหาหมอก่อน กิน เดี๋ยวเสร็จแล้วสิไปหาผึ้งขอนแก่นอยู่โกลเด้นมาย เดี๋ยวค่อยค่อยมาเบิ่งเนาะว่าสิไปหาผึ้งขอนแก่นกินหยังกันอีก โอเคจ้า หาหมอเสร็จแล้ว เป็นกำลังสิย่างลงไปขึ้นแท็กซี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปหาไอ้ผึ้งขอนแก่นกัน ไปหากินแนวใด แต่ว่ามื้อนี้ตอนนี้ยังบ่ปวดฟันนะพี่น้อง พู้นล่ะบัดค่ำค่ำพู้นล่ะปวดฟันตอนนี้กินได้อยู่ เพราะว่ามื้อนี้หมอเพิ่นบ่ค่อยดึงฟันปานใดนะ บ่คือหลายเที่ยวก่อนที่ผ่านมาตอนเฮ็ดใหม่ใหม่น่ะมันสิดึงตลอดนะ สิปวด มื้อนี้เพิ่นดึงบ่หลายก็สิบ่ปวดหลายปานใดพี่น้อง ประมาณสามมื้ออะพี่น้องคันว่าปวดสามสี่มื้อคันคือจั่งเที่ยวนั้นเพิ่นดึงเที่ยวนั้นดึง โอ๊ย ปวดแบบว่าแม่นสิบมื้อแหมพี่น้อง นี่เป็นอยู่ห้างจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเป็นให้เบิ่งเนาะ นี่เป็นก็มาห้างพี่น้อง เพราะว่า อั่น คลินิกอยู่หม้องข้างบนห้างน่ะพี่น้อง ย่างหาทางออกก่อน มาหลายเทื่อแล้วก็จำบ่ได้เดะพี่น้อง ทางออกน่าสิอยู่ อ่า มาทางพี้ นี่ก็เป็นร้านขายเสื้อผ้าขายรองเท้าพวกของ นี่ล่ะพี่น้องเสื้อผ้าผู้หญิงก็หลายอยู่นี่ โอเคเป็นย่างไปหาทางออกก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ช่วงนี้เป็นช่วงหารถแท็กซี่ยากพี่น้อง เมื่อกี้ย่างไปตรงโรงพยาบาลอันนั้นน่ะได้ย่างกลับมาอีก เพราะว่าหยังเพราะว่ามันบ่มีแท็กซี่ช่วงเวลาห้าหกโมงเย็นน่ะมันบ่มีแท็กซี่ เมื่อกี้โทรไปหาคุณสารมีให้คุณสารมีข้อให้ เก้าศูนย์สองหกเหรอ ยืนรอแท็กซี่ก่อนนะพี่น้องเนาะหิวข้าวก็หิวข้าว ดีนะฟันบ่ปวดนะพี่น้อง จ้ามาหอดเพิ่นขอนแก่นแล้วพี่น้อง <laughs> มาหอดแล้ว
เออคุณพ่อกันหลายตีตีตีเขาว่าถึงเมื่อบ้านเสียพากองไอ้ยองไอ้แยงไอ้หนังพ่อ
อันอันอันนี้ผัวทิมเสื้อผ้าทิมไว้หน้าบ้าน แต่ว่าอันนี้เข้าบ้านบ่ได้ บ่มีกุญแจหรือกุญแจพี่น้องมาดีไปปลุกโทษปลุกคุณสารมีเขาก็บ่เปิดให้ <laughs> เขาตื่นเช้ามาเขาบอกให้มันตายตรงนั้นแหละเขาบอก <laughs> ผัวบอกไอ้ตายอยู่นั่นล่ะพี่น้องเขาเฮียนกับบ่ได้ มาพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งกินอีกคือเก่าล่ะพี่น้องหิวค่ะ หิวข้าวผึ้งขอนแก่นตำบักหุ่งให้กินอีก
แซ่บหลาย
เดี๋ยวอันจะไปหาซื้อแนวมาอันนั้นก่อนสิมันจะได้แก้ปวดแขว <laughs> มื้อนี้กูกุญแจบ้านมานำเด้อกูสิบอกให้กูเตรียมพร้อม
เออมึงต้องพกนะเออ
แล้วก็ตับไก่พี่น้องได้สมหมูได้สมหยังมา ไปเป็นซื้ออะไรก่อนพี่น้องแนวปวดแขวกันปวดแขวก่อน <laughs> ค่ะ มาแล้วกิน กินกับน้องแอนมื้อนี้น้องแอน ไอ้คุณนายเพิ่งขอนแก่นมาท่านได้แล้วอยู่พี่น้อง ให้ขอนแก่นอยากอยู่ลูกค้าเพิ่นเขาพร้อมกันหลายคนอ่ะนะ
นายขอนแก่นนายขอนแก่น
คุณนายขอนแก่นจะหรือยังคะ
นายขอนแก่นยังไม่ว่าง
คุณนายออสเตรเลีย
จ้า
นี่ค่ะ เมนูร้านคุณนายขอนแก่นอันคุณนายออสเตรเลียมาดามมาดามออสเตรเลียได้นี่คุณนาย อันคนเขาเปิดร้านหาเงินไว้ให้ด้วยคุณนายหาเงินไว้จะกินเบียร์ค่ะ มาอุดหนุนหลายๆได้ค่ะนั่งจะได้เมาซุมือ คือว่าอันเงินเปิดร้านเนี่ยนั่งเอาไว้สำเมาโดยตรงเงินคุณสารมีให้นั่งเอาส่งให้ครอบครัวเอาเก็บไปสินะพี่น้อง นั่งกับมีความรับผิดชอบของนั่งเด้อ อันนี้ก็ตำมาคุ้งร้านนั่งแบบประแดงนะนั่งแซ่บแล้วประแดงอันออนแก่นเนี่ย ได้ผักกระเทียมหนาดำของแม่ยายแอดมา อันนี้ปลาต้ม แหนมปิ้นตับบ่ได้เอาใส่สายอันบ่ได้ใส่ใส่สามสายลำโพงเลยบ่หัวได้ยินบ่เนาะพี่น้องคันบ่ได้ยินจังไดก็บอกนะจ้ะ นี่จ้ะ ก็ได้ข้าวเหนียวมาพี่น้องกินง่ายๆมื้อนี้เป็นไปหาหมอมาพี่น้อง ไปหาหมอมาล่ะ ได้ฟันมาใหม่ สิอันเฝ้ากินก่อนทาเพิ่งขอนแก่นก็คือสิโดนพี่น้องหิวข้าวก็หิว มาเด้อพี่น้องแล้วมากินข้าวก็เป็นเด้อ
คือแบบข้างนอกนั่นคือเงียบมากเป็นเหมือนแบบ
แซ่บบ่คุณนายหมาดำ
ตึกตึก
ถึงขอนแก่นพี่น้อง
เหมือนบริษัท แต่มึงเดินขึ้นไปชั้นชั้นสามชั้นสี่ก็แบบ ขนาดมึงเดินขึ้นไปชั้นชั้นมาถึงวันนะ มึงก็ยังไม่ได้ยินเสียง
สมป่าพี่น้อง
เปิดตัว
ต้มปลาทอดจ้ะ แซ่บ ตำบักหุ่ง นั่งกันอยู่หรอพี่น้อง นี่แหละคือชีวิตต่างแดนเนาะพี่น้องเนาะ ใครอยากหนาขาวหนาใสกับท่านอีกได้จ้าพี่น้อง
น้ำ น้ำมึงทำไมเละกว่ากูอะ
อุ้ยดอก ตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บผงชูรสเป็นบ่เนี่ย
มือเสื้อเหรอ ก็ขอว่าเหรอ
เปล่ากินพี่น้อง เพราะว่ายันความมายันปวดเขียวนะ
กระดูกพี่เหรอเอาของมากกินแล้ว เอาข้างใน
เขาอยู่ห้องเลยท่อ เขาอยู่ห้องไหม ทำมาไหม
สั่งจากไทยเหรอ นี่ก็มีข้าวหวาน
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องเพราะอย่าเค็ดเง่าแต่ยันพี่น้องรำคาญ ขอบคุณหลายๆจ้าทุกคอมเมนต์ถูกขอบคุณทุกกำลังใจเลยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ